มาถึงอู่ช่างต่อเรียบร้อยครับรถเสียติน โอ้จอดอยู่อู่ชายใหญ่ประมาณ เดือนหนึ่งใช่ไหม เนี่ย ระบบลากพ่วงเรียบร้อยครับ ไม่รู้ชายใหญ่คิดเท่าไหร่นะนี่ เขาทำอู่ชายใหญ่ก็วางคัสซีเทียม ยกดัมใส่ เดินระบบ ลากพ่วงนะครับ แล้วก็ ต่ออันนี้ มันต้องแบบนี้แหละเสา มันต้องลง มันต้อง เอียงมาข้างหลังถูกแล้ว น่าจะวิ่งอ้อยเสร็จแล้วเขาจะทำสีใหม่นะ คันนี้ โอ้สูตรนี้อีกแล้วครับสูตรครีมล็อก เพราะว่าไอ้นี่มันหาซื้อยากครับเนี่ย ไอ้ หาซื้อยากจริงครับผม เห็นหลายคันแล้วครับเขาหาซื้อไม่ได้เลย เนี่ยเพื่อนๆบอกหน่อยมันซื้อที่ไหนครับไอ้เนี่ย ฮะ ซื้อที่ไหนกันนะ มันหาซื้อยากมากเลยนะเนี่ย เอ้ยใช้ได้ใช้ไปก่อนเนาะเนี่ย ครีมล็อกครับ เฮ้ยพวกเองนี่ เกิดเป็นเองสบายจริงๆเลยนะ โอ้ยาง นี่ เรเดียนครับ ยางไทย 5,000 กว่าบาทมั้งเนี่ย ไม่ถึง 6,000 นะ ไอ้นี่ทำไม่นานหรอกไอ้นี่ให้แต่มีเหล็กทำแป๊บเดียว เจ้าร็อกจะปะทะกับเจ้าเดก้า นี่ เอ้า ประตูหาย ยุบเยอะไหมเนี่ย ขากระจกนี่ก็น่าจะถอดขายครับหรือว่าจะบริจาคนะครับ ต้องมีคนอยากได้แน่นอนเพราะว่าผมจะเปลี่ยนเป็นเลส สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับนี่
ขัดไว้ทำสีใหม่
อ๋อขัดแหนบ
ครับ
โอ้นุ่นประตูผม เดี๋ยวเอาไปชั่งกิโล นี่ได้อยู่มั่ง400-500ฝากระโปรง ฝากระโปรงก็ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่เนี่ยใช้ไม่ได้เลยครับต้องชั่งกิโลอย่างเดียวเนี่ย ลดต้นทุนได้เยอะนะเนี่ยเอาไปชั่งกิโลขายก็มีกันชนนะครับ แก้มผมก็โอ้ แก้มผมซื้อเป็นแก้มเลดมาแล้วนะ แก้ม อันนี้ก็เป็นพลาสติกได้นี่ โอ้ภายในขัดแว็กซี่ก็น่าจะเงาอยู่มั้งนี่ โอ้ ผุไหมเนาะนี่ไม่น่าผุนะ อู้นี่มันยุบตรงนี้ไปเลยครับนี่ ต้องดึงออกมาตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เขาว่า PCY มีขายนะครับตรงที่เหยียบนะครับ FC ก็คอมเมนต์มาบอก อันนี้ ยังไงดีเนาะอันนี้ ย้ำใหม่วะหรือว่า แบบนี้ได้ แต่มันก็ไม่ได้พังอะไรนะเนี่ย ขัดก็น่าจะเงานะเนี่ย อันนี้ก็ยุบเข้าไปนั่นนี่ตรงนี้ นี่ แต่ก็ไม่น่ายากฝีมือช่างครับโอ้ยนี่ล็อกตัวล็อกหายเลยหัก ต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ โอ้โห อันนี้ช่างอยู่กี่คน
อยู่ครบครับ
ครบเลย
ครับอยู่ด้านหลังครับ มีหมด กันชนคัน
มันเงียบเงียบเลย สวัสดีครับช่างต่อ
ครับ
ทำอะไรครับนี่
ทำสีครับ
ทำสีนี่นะ โอ้ ล้างล้างขัดขัดก็พอแล้ว <laughs> โอ้ นายกกันชนอะไรแล้วอ่ะ โอ้มาไม่ทันไป ไอ เคยเห็น ใครยกแล้วมั่งรุ่นนี้ เคยเห็นยัง ไม่มีใช่ไหม คันนี้คันแรก หรือว่ามี
มีคันที่ว่ายกมือ
อ๋อ นี่ครับ ติดตั้งมอเตอร์นะครับ โอ้ทำโครงแบบนี้นะครับ ฝีมือมาก อันนี้ยกสุดปุ๊บมันตัดเลยเหรอช่าง
ไม่ครับเรากดเอาเลย
กดเอาเหรอ
ครับ
แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันสุดอ่ะ
นะครับ
ถ้าเราอยู่ข้างในมันจะรู้ได้ไงว่ามันสุด
มันชนใส่ตัวล็อก
ฮะ
มันชนกับตัวล็อก
อ๋อชนตัวล็อก แล้วมันก็อยู่เลย ไหนช่างชนตัวไหนช่าง
ที่ไม่ได้ทำเลยมันต้องใส่กันชนก่อน
อ๋อต้องใส่กันชนก่อน
เราต้องหาระยะกับกันชน หาระยะมันพูดแล้วเราล็อก
นี่ครับ เดี๋ยวราวไฟให้นี่
กันชนยังหมุดอยู่ กันชนมันยังหมุดอยู่
โอ้ยังหมุดอยู่ ลงแลกเกอร์หมดแล้วเหรอ เจจุ่มโคราช
ชนอยู่ข้างหลัง
ดูกันชนกันหน่อย ลงแลกเกอร์แล้ว นี่ ฝาท้ายเสร็จหมดแล้วครับ โอ้กำลังทำบังโคลนอยู่ โอ้ ขัดอีกแล้ว ขัดอย่างเดียวสวัสดีครับช่าง
ขาขัด ขัดขา
<laughs> ขัดขาว นี่ โอ้นี่กล่องไฟครับ เหลืออะไรทำไมเขาไม่เอาไปนี่ช่าง
ยังไม่ได้ปัดเงาเลย
เหลือปัดเงา
ยังไม่ได้ปัดเงา
นี่ กำลังย้ำหมุดอยู่ครับ กันชนรออีกเพียบ วันนี้เสร็จไหมช่างอันนี้
มันนี้น่าจะไม่เสร็จหรอก
ข้างล่างย้ำเสร็จแล้ว ได้พ่นไหมวันนี้
คนลงพื้น
ลองพื้นก่อนนะ คันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับคันนี้ ใส่หูแหนบเรียบร้อยข้างหลัง เหลือข้างหน้า กำลังทำสีอยู่ โอ้ ทำไมน้ำแฉะไปหมดเลยเนี่ย เอ้า ถังน้ำมันหายขายไปแล้วเหรอ <laughs> หาย ฮะ โอ้ดิประกอบไว้นี่แล้วเด็ ขา นี่ ต้องทำขาจับใหม่ตรงนี้นี่ อันนี้มันไม่ใช่โบไฟฟ้านะเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่นะ อันนี้ของคันไหนช่าง
คันนี้นะครับข้างๆ
เอาแล้วอันเก่านั่นน่ะอันนี้เสริมเหรอ
ตัดอันเก่าของเขาเหรอครับ อันนี้อันเก่านะอันเก่าที่ติดรถคันเก่าอ่ะ
อ๋ออันนี้คือจะแบบขัดแล้วก็พ่นทั้งหมดเลยเหรอเป็นดำหมดเลยนะ
ใช่ ครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ประกอบไปแบบ สีสนิมแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ครับ
ยิงสีใหม่หมดเลย
ทำสีใหม่
โอ้ เก็บทุกรายละเอียดเลย แต่ว่าคาซีผม ก็ต้องยิงสีด้วยนะใช่ไหม เนี่ย
ยังไม่ออกเลยเหลือน็อตอีก
ยังไม่ออกอีกนะ
คิดว่าหมดไอ้น็อตมันหมดแล้วน่ะ
เนี่ยโอ้ผมนึกว่าเฟรมออกไปแล้ว <laughs> ยังเหลือนะ ตีไม่ออกเลยครับน่าจะเหลือ หมุด1ตัว นี่ข้างบนออกหมดแล้วนะ เนี่ย เหลือข้างล่างครับ นี่ ทางนี้หมดแล้วทางนี้ เหลือฝั่งนี้ ไม่แน่ใจว่ากระปุกพวงมาลัยต้องขยับไหมต้องวางหัวดูก่อน คือถ้าขยับต้องเขียนแบบใหม่แน่นอนถ้าโอนนะ มาดูรถเสียตินกันอีกหน่อยครับ อันนี้ก็ต้องขัดทำสีใหม่นะ รู้สึกมาที่นี่น่าจะทำแค่ระบบไฟนะไฟท้ายด้วยนะครับ น่าจะแค่นั้น โอ้ดูท่อ ฝีมือช่างแก้ว โอ้ ทำไมรถผมมัน สูงเท่ากับรถเสียตินเลยอะกระบะผมมันสูงกว่าใช่ไหมเนี่ย นี่ขนาดรถผมต่ำนะ ยังสูสีกันเลยครับดูครับ แสดงว่าผมต้องต่อไปอีกแค่ ประมาณ60เซน เนี่ย ก็ต่อไม่สูงนะ ฮาดูขนาดรถเสียดินนี่ มีคัสซีเทียมด้วยนะครับ นี่ดูเสียตินเสา โอ้เสามันต่ำ รถผมเสามันสูง นี่เห็นไหม ดู เสาผมสูงกว่าไง มันเลยสูสีกันครับ <coughs> ของผมแค่ยกหัวใส่ก็ ไม่นานนะ ไม่นานทำสีไม่นาน นะครับ FVM 230พวกนี้ยังอยู่ครบไม่มีแตกเลยครับ แต่ไฟนี่สิ น่าจะต้องใช้ได้ใช้ไปก่อนนะไฟ เนี่ยฝั่งนี้โอ้โห ฝั่งนี้โคตรเหลืองอ่ะ ว่าจะแวะซื้อที่วางน้อยก็ไม่ทันครับวันนั้น ช่างไม่ใช้เครื่องปั่นนะ
อะไรนะ
เครื่องปั่น
อันนี้นะ เดี๋ยวเวลาทรายขัดก่อน
นี่
เดี๋ยวไปปัดอีกทีนึง
ช่างต่อจะดึงยังไงนี่แบบนี้ เอาอะไรดึงนี่
ทำโครงเหล็กเอาโครงเหล็กดึง
ใช้รอกดึงเหรอ
มันดึงกับตัวรถไม่ได้นะ
ฮะ
มันดึงกับรถไม่ได้ดันกับรถไม่ได้แล้วพาเสียไปอีก
บอก ถ้าเราวางหัวเสร็จดึงไม่ได้ใช่ไหม ต้องดึงข้างนอกเหรอ
ต้องดึงตอนวางหัวนี่นะข้างนอกมันดึงไม่ได้
ต้องยึดหัวก่อน
มันต้องให้หัวมีน้ำหนักก่อน
เออ
พอเราไปดึงอย่างนี้มันก็ดึงไม่ได้ ต้องเบามันต่ำ
โอ้ดึงงี้ดึงไม่ได้หรอก
ต้องก็ลากกันไป
ลากไปเลยแหละมันต้องยึดหัวก่อนเนาะ แล้วดึงตรงไหนมั่งเนี่ย
ต้องสร้างโครงเหล็ก
ฮะ ตรงนี้เหรอ
ใช่ต้องสร้างโครงเหล็ก ต้องสร้าง เหล็ก จับน็อตทุกตัวเลยแล้วดึงออก
อ๋อ
ถ้าเราไปจับแค่จุดเดียวมันก็ เดี๋ยวมันจะฉีกครับ
ครับ
ต้องจับติดกันหมดเลยแล้วก็เชื่อมหากันแล้วก็
โอ้
ถ้าเราไปจับจุดเดียวปุ๊บเดี๋ยวมันก็พาตรงนี้เสียอีก ต้องจับหลายๆจุดแล้วครับดึงทีเดียว
ครับ โอเค ดึงไม่นานหรอกเนาะ เนี่ย
มัน ดันกับตัวรถก็ไม่ได้ ถ้าเราจะทำตัวดันกับตัวรถ มันก็พาทางอื่นเสียอีก
อ๋อ
ต้องหาที่ดันข้างนอก ยึดเลย ต้องถอดออกหมดฮะ ถอดคอนโซล
ถอดออกหมดเลย กระจกก็ถอดออกเลยใช่ไหม
ถอดกระจกถอดคอนโซล
ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วกระจก
คอนโซลใน
คอนโซลก็ต้องถอดอ่ะ โอ้ รื้อมันก็มือ ก็รื้อทำสีใหม่ไปเลยเนี่ยเนาะ พวกนี้เขาอยู่ครบเนาะครบไหม
ครบครับ
อันนี้ของแถมหมดเลย
ใส่น็อต
อ๋อใส่น็อต โอเค อันนี้ก็โยนทิ้งไปเลยนี่ ใช้ไม่ได้แล้วนี่ อันนี้ก็ยังใช้ได้ด้วยเนาะนี่พวกนี้
ได้ แต่บันไดมัน
บันไดเขาว่ามี PCY อยู่ดิ
นี่ครับ
เออ
หาย
เดี๋ยวค่อยสั่งมาเนาะ
มีบันไดแล้วก็ปีไอ้ตัวพลาสติกครอบ
ช่างต่อสั่งมาเลยก็ได้มั้งเพราะว่า
ครอบบันได
ช่างต่อรู้ว่าต้องสั่งอะไรเนาะ
แล้วมันดัน
อืม
เปลี่ยนใหม่
ไหน ชุดนี้นะ
เสียงโกงก็มี
โอ้อันนี้ มันไปแล้วเนาะอันนี้
เตะ
แตกแล้ว มีขายไหมเนี่ย พื้นไม่ผุเลยเนาะใช่ไหมช่าง
ไม่มีครับ
มีผุไหม
ไม่มีเลยครับ
ช่างรื้อดูดิ
คือมัน ยังแห้งอยู่ดี
อู้
แค่มันแตกเฉยๆมัน
นี่ ไม่มีผุเลยอ่ะหัวตัวเนี้ยน่ะ
มันดันไปมันแตก
โอ้ ดูอ่ะ เอ๊ะ มันเป็นพื้นดำอย่างนี้เหรอ โอเคครับ ประมาณนี้คลิปนี้
ที่เดี๋ยวเรา
ทางนี้ต้องทำอะไรไหม
ซื้อตัวนี้นะมา
อ๋อชุดนี้
ฟัง
ฝั่งนู้นนะ
ซ้ายใช่
ฝั่งซ้ายซื้อชุดนี้มา
ใช่
แล้วก็ไอ้ตัวนี้
ได้
ชุดนี้
ครับ
กับตัวนี้
ครับ
ฝั่งนี้ไม่ต้องหรอกมั้งเนาะ
ไม่ต้อง ฝั่งซ้าย
โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ